ค่ะสวัสดีนักเรียนนะคะ สวัสดีคาบเรียนวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะะสำหรับภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการเขียนเรียงความค่ะ อ่าเรียงความกับความเรียงนะคะ เราเคยได้ยินคำสองคำนี้ใช่ไหมคะอ่าทีนี้มันแตกต่างหรือมันเหมือนกันอย่างไรเราไปดูนะคะ อันแรกก่อนนะคะสำหรับความเรียงนะความเรียงนะคะคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยกล่าวว่าความเรียงคือ การเขียนเรียงความอย่างหนึ่งที่ให้ความรู้นะคะข้อเท็จจริง ความจริง ให้ข้อคิดเห็นและความคิดอย่างมีคุณค่านะคะซึ่งความเรียงมักได้รับการยกย่องว่าเป็นงานเขียนระดับสูง มีความคล่องตัวอิสระในการเรียบเรียงนะคะจะมีศิลปะในการใช้ภาษาที่ผู้อ่านเมื่ออ่านแล้วเนี่ยมีความคิดเชิงปรัชญาและก็มีแนวในการดำเนินชีวิตที่ชัดเจนนะคะทีนี้เราไปดูเรียงความกันบ้างนะคะ สำหรับคำว่าเรียงความนะคะพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะอธิบายคำว่าเรียงความไว้ว่า เรื่องที่นำข้อความต่างๆมาแต่งเรียงขึ้นนะแต่งเรียบเรียงขึ้นหรือการนำข้อความต่างๆมาแต่งเรียบเรียงให้เป็นเรื่องราวนะคะ นักเรียนดูหน่อยนึงนะคะประดับความรู้อธิมอนี่ก็คือเป็นคำนามนะนี่คือคำนามกก็คือคำกริยานะ อ่ะต่อไป อ่ะเรียงความนะคะมีคนให้ความหมายไว้อีกค่ะก็คือฐาปณีนาครทรรพนะคะได้กล่าวว่าเรียงความเป็นเรื่องราวที่แต่งและเรียบเรียงขึ้นตามความนึกคิดและความรู้ของผู้แต่งโดยมีการคิดโครงเรื่องให้สอดคล้องกับชื่อเรื่องนะคะแล้วนำถ้อยคำมาประกอบเป็นประโยคและเรียบเรียงเป็นเนื้อความให้ต่อเนื่องกันเป็นโครงเรื่องที่คิดไว้นะคะอ่าทีนี้จากความหมายของคนนู้นคนนี้นะคะสรุปได้ว่า เรียงความนะคะ คือการนำข้อความมาเรียบเรียงเป็นเรื่องราวต่อเนื่องกันในลักษณะของร้อยแก้วนะคะตามความรู้ความคิดและตรงกับหัวข้อที่กำหนดนะคะส่วนความเรียงนั้นนะคะความเรียงก็คือการ เรียบเรียงร้อยแก้วเพื่ออธิบายความตามข้อเท็จจริงนะคะ ตามข้อเท็จจริงให้ความรู้นะคะหรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่นำมาอธิบายให้ผู้อ่านได้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งนะคะนี่คือความเรียงและนี่คือเรียงความนะคะนักเรียนอธิบายถูกแล้วนะคะทีนี้ ว่าความเรียงกับเรียงความมันมันต่างกันยังไงนะคะะส่วนประกอบของเรียงความนะคะ เราจะเรียนในส่วนของเรียงความนะลูกนะอ่ะ เรียงความนะคะประกอบด้วยสามส่วนด้วยกันนะคะคือคำนำมีเนื้อเรื่องและก็มีสรุปนะคะคำนำเป็นยังไงคำนำก็คือเป็นการเปิดเรื่องนะคะอาจเป็นการอธิบายความหมายของชื่อเรื่องนะคะหรือให้ความสำคัญกับขอบเขตของเรื่องที่จะเขียนหรือข้อความที่ก่อให้เกิดความสนใจต้องการอ่านนะคะเนื้อเรื่องต้องการอ่านเนื้อเรื่องให้มากที่สุดนะคะะ ถ้าเกิดว่าคำนำเราเขียนน่าสนใจผู้อ่านก็อยากจะอ่านเรื่องราวของเราแต่ถ้าเกิดว่าเราเขียนมาแล้วมันไม่น่าสนใจนะเราก็ไม่อยากจะอ่านนะคะหน้าที่ของคำนำนะคะมีอะไรบ้างหนึ่งนะคะชี้ชวนให้สนใจติดตามเรื่องต่อไปสองปูพื้นฐานความเข้าใจเรื่องไว้ล่วงหน้าสามเกริ่นให้เห็นความสำคัญของเรื่องสี่กำหนดขอบเขตของเรื่องห้านิยามความหมายโดยเฉพาะเจาะจงของคำหรือวลีที่ใช้ในเรื่องนะคะและก็หกชี้ให้เห็นจุดประสงค์ของเรื่องนี้คือส่วนของเรียงความเออ คำนำนะคะ อ่า ต่อไปในส่วนของเนื้อเรื่องนะ เนื้อเรื่องก็คือเป็นส่วนสำคัญของการเขียนเรียงความเลยค่ะเพราะว่าผู้เขียนเนี่ยจะเสนอความรู้ความคิดความรู้สึกและทัศนคตินะคะทัศนะของผู้เขียนลงไปนะคะโดยจัดลำดับความคิดอย่างเป็นระบบตามโครงเรื่องที่วางไว้นะคะ อ่ะจุดประสงค์ของเนื้อเรื่องคือให้ข้อเท็จจริงโน้มน้าวใจให้ความบันเทิงส่งเสริมความรู้และพัฒนาความคิดค่ะ อ่ะจำไว้เลยนะคะนี่คือจุดประสงค์นะคะเวลาเราเขียนเนี่ยอ่ะนึกก่อน นึกนึกให้ได้นะคำนำคืออะไรคำนำคือชี้ไปชี้เจาะเป็นเรื่องเป็นเรื่องให้อาจจะให้คำนิยามหรืออะไรก็แล้วแต่แต่พอมาเป็นส่วนของเนื้อเรื่องนะคะให้จำว่าให้ข้อเท็จจริงให้โน้มน้าวใจให้ความบันเทิงส่งเสริมความรู้และพัฒนาความคิดนะคะต่อไปในส่วนของสรุปนะคะสรุปเป็นส่วนที่ สรุปเนื้อหาสำคัญของเรื่องนะคะควรมีเพียงย่อหน้าเดียวเท่านั้นนะคะเพราะว่าเป็นการกล่าวย้ำประเด็นสำคัญนั่นเองนะคะ ย้ำจุดประสงค์หรือย้ำข้อคิดหลักของเรื่องนะคะอาจมีการทิ้งท้ายไว้หน่อยนึงนะคะอาจจะเป็นข้อคิดเห็นเป็นการแสดงทัศนะหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าเป็นเขาเรียกอะไรอะคติสอนใจนะคะตลอดจนความประทับใจให้แก่ผู้อ่านนะคะการเขียนสรุปในเรียงความไม่ใช่เอาเนื้อเรื่องทั้งหมดมาย่อไม่ใช่นะคะแต่ว่าจะเป็นการสรุปความคิดที่กระจัดกระจายอยู่ให้มันเป็นความคิดที่หนักแน่นขึ้นนะคะคือ สรุปให้กระชับนะคะ ว่าทั้งหมดเนี่ยเราที่เรากล่าวเนี่ยสุดท้ายแล้วคืออะไรต้องการอะไรนะคะ อ่ะการเขียนสรุปนะคะอ่ะหนึ่งสรุปสาระสำคัญของตัวเรื่อง สอง ย้ำส่วนสำคัญที่สุดในตัวเรื่องนะคะ สาม เลือกสุภาษิตคำคมหรือคำกล่าวที่น่าเชื่อถือมาสนับสนุน และ สี่ ฝากข้อคิดไว้ให้พิจารณาหรือนำไปปฏิบัตินะคะ ต่อไปหลักในการเขียนเรียงความที่ดีมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ ข้อที่หนึ่งคือเขียนตรงตามส่วนประกอบของเรียงความคือคำนำเนื้อเรื่องสรุปและเขียนถูกต้องตามรูปแบบนะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะ เขียนตรงตามโครงเรื่องที่วางไว้ทุกประเด็น ข้อที่สามนะคะ เลือกสรรสำนวนโวหารให้เหมาะสมเพื่อความน่าเชื่อถือ สามารถจูงใจให้ผู้อ่านอ่านแล้วคล้อยตามคำที่เราเลือกสรรไว้นะคะ แล้วก็ข้อสี่ค่ะ เลือกความที่ดีอ่ะเรียงความที่ดีนะคะ ต้องประกอบด้วยเอกภาพ และสารัตภาพ สัมพันธภาพนะคะ และสารัตภาพอ่ะเอกภาพและความหนึ่งเดียวมีความสัมพันธ์กันและมีสาระที่ผูกต่อเนื่องกันนะคะอ่ะขั้นตอนในการเขียนเรียงความมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งคือกำหนดหัวเรื่องก่อนค่ะว่าเราจะเขียนเรื่องอะไร สอง เมื่อกำหนดหัวเรื่องได้แล้วนะคะ ก็กำหนดขอบเขตของเนื้อเรื่อง และกำหนดขอบเขตของจุดมุ่งหมายให้เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่กำหนดเนี่ยโอ้เคว้งคว้างมากนะ เราก็จะหยิบโน่นหยิบนี่มาแปะมาปะกันนะคะ จนทำให้เรื่องของเราเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมั่วนะคะ แล้วก็อ่านแล้วไม่รู้ว่าต้องการจะเขียนอะไรให้เราให้ผู้อ่านได้อ่านนะคะ สาม รวบรวมข้อมูลเพื่อใช้ในการเขียนโครงเรื่อง แล้วก็สี่นะคะ จัดหมวดหมู่ความคิดเป็นหัวข้อสำคัญได้แล้วก็จัดวางเป็นโครงเรื่อง แล้วก็ลงมือเขียนตามรูปแบบที่วางไว้ค่ะต่อไปนะคะ ในส่วนของการใช้ภาษาและสำนวนในการเขียนเรียงความนะคะ หนึ่ง ใช้ภาษาเขียนนะคะ และเลือกใช้คำที่คนทั่วไปอ่านแล้วเข้าใจนะคะ สอง ใช้ถ้อยคำที่สั้นแล้วก็กระชับนะคะ มีน้ำหนักน่าเชื่อถือ มีหลักฐานอ้างอิงเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือนะคะ สาม นำเรื่องอ่ะเล่าประกอบคำหรืออ่ะนำสุภาษิตคำพังเพยมาแทรกในเนื้อเรื่องให้กลมกลืนกับเรื่องนะ ไม่ใช่ว่าเรื่องอีกแบบหนึ่งเอาสุภาษิตสำนวนมาอีกอย่างหนึ่งก็แบบนี้ก็ใช้ไม่ได้นะคะข้อที่สี่นะคะ ใช้โวหารในการเขียน เช่นอธิบายโวหาร เช่นบรรยายโวหารพรรณนาโวหาร อุปมาโวหาร สาธกโวหาร เทศนาโวหารนะคะอ่ะต่อไปปัญหาในการเขียนเรียงความมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะคะ การวางโครงเรื่องไม่ดีนะคะ จัดลำดับหัวข้อสำคัญสำคัญไม่เป็นระเบียบ ขาดความคิดที่ดี และกลมกลืนกัน ก็ย่อมทำให้เป็นไง การเขียนรายละเอียดเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ดีตามไปด้วยนะคะ สอง ถ้าเกิดว่าการจัดระเบียบความคิดบกพร่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขาดประเด็นหลัก ของเรื่องที่ควรนำเสนอนะเป็นจุดสำคัญทำให้ประเด็นความคิดย่อยเนี่ยเป็นยังไงคะ อาจจะสับสนไปด้วยนะคะ ฉะนั้นประเด็นหลักเราต้องยึดให้ให้ให้มั่นก่อนนะคะ ต้องยึดประเด็นให้ให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็ประเด็นย่อยๆก็จะจะไม่รวนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรา ยึดประเด็นที่ผิดนะคะ ก็จะทำให้เนื้อหาเนี่ยมันสับสนนะคะ ปัญหาข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สาม การขยายความสำคัญของประเด็นหลักนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราขยายเป็นไง ไม่ชัดเจนหรือข้อมูลมาสนับสนุนทำให้ขาดความสำคัญด้านเหตุผลน่าเชื่อถือนะคะ ก็จะทำให้ อืมทำให้เป็นยังไง อ่ะเนื้อเรื่องนะคะ ก็จะทำให้ไม่มันไม่เป็นลำดับไม่กลมกลืนกันนะคะทำให้อ่ะไม่ได้ใจความ ที่ชัดเจนนะคะทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยสับสนนะคะ ข้อที่สี่นะคะ หลักการในการใช้ภาษาไทยบกพร่องนะคะ เราต้องเรียงประโยค การเขียนหนังสือก็ต้องเขียนให้ถูก เรียงประโยคให้ถูก ห้ามเขียนตก ห้ามใช้คำผิด เรียงประโยคไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะว่า ใช้ประโยคผิดแล้วก็จะทำให้ คำในประโยคนี้ความหมายมันมันเปลี่ยนไปนะคะ หรือแม้กระทั่งการใช้เครื่องหมายต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำเราใช้ผิดพลาดนะก็ก็จะเป็นข้อบกพร่องในการเขียนทั้งหมดนะคะ อ่าทีนี้สำหรับอาทิตย์นี้นะคะสำหรับการเขียนเรียงความครูอาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะคะ นักเรียนสามารถเปิดดูในหนังสือเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือบอกว่าในหนังสือไม่มีค่ะครูนะก็เปิดดูใน YouTube นะคะ มีคุณครูหรือมีนักนักวิชาการหรือนักให้ความรู้หลายๆคนนะที่ให้ความรู้ไว้ก็มีนะคะ หรือจะเปิดของครูซ้ำแล้วซ้ำอีกเพื่อฟังทบทวนก็ได้นะคะ ฉะนั้นนะคะอาทิตย์นี้มีงานแน่นอนนะคะ แต่งานของครูจะอยู่อีกไฟล์หนึ่งนะคะ เด็กๆ ฉะนั้นเดี๋ยวไปดึงอีกไฟล์หนึ่งเพื่อทำการบ้านของอาทิตย์นี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ